นายอิทธิศักดิ์เห็นใจชนผู้บริหารบริษัท พี เค เอ็ม ประเทศไทยจำกัด พร้อมด้วยนายวาทิตธนาวรัตนนท์และนายธวัชชวลิต นักศึกษารุ่น หนึ่ง สอง และ สาม จากคณะวิทยาศาสตร์ สาขากัญชาเวชศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทา ได้ร่วมกันแถลงถึงการจัดงาน มหกรรมกัญชง กัญชาราชาสมุนไพร แอทศรีราชา ที่จะมีขึ้นระหว่างวันที่ เก้าถึงสิบสี่ กุมภาพันธ์นี้ ที่ชั้นหนึ่ง ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์ค ศรีราชา อำเภอศรีราชา จังหวัดชลบุรี เพื่อต้องการประชาสัมพันธ์ให้ประชาชนได้รู้ถึงประโยชน์ของกัญชา และลบภาพเดิมที่กัญชาคือยาเสพติด ซึ่งในวันนี้กัญชายังเป็นพืชเศรษฐกิจตัวใหม่ ที่สามารถสร้างรายได้ให้กับคนไทย เนื่องจากผลการวิจัยที่มีมานานกว่า สี่สิบ ปี ทั้งประเทศสหรัฐอเมริกา และจากหลายประเทศแถบยุโรป ที่ยืนยันตรงกันว่าสารสกัด ซี บี ดี และ ที เอช ซี สามารถใช้ประโยชน์ทางการแพทย์ และยังต่อยอดเป็นผลิตภัณฑ์อาหารและเครื่องสำอาง รวมถึงเครื่องดื่มที่มีมูลค่านับแสนล้านบาทได้ ทั้งนี้งานมหกรรมกัญชงกัญชาราชาสมุนไพร แอทศรีราชา จะมีการเปิดบูธต่างๆมากถึง ยี่สิบสี่ บูธ ที่จะให้ความรู้กับผู้ร่วมงาน อาทิ การขออนุญาตปลูกกัญชา การแนะนำการปลูกตั้งแต่เรื่องของการผสมดิน และการทำโรงเรือน ให้ความรู้จากทีมกัญชาเวชศาสตร์ ผู้ประกอบการโรงงานซึ่งทำ โอ อี เอ็ม ผลิตภัณฑ์บำรุงผิวที่ทำจากกัญชา อาหารและเครื่องดื่มเกี่ยวกับกัญชา ผู้ดำเนินธุรกิจแฟรนไชส์เกี่ยวกับเครื่องดื่มที่มีกัญชาเป็นส่วนประกอบ โดยจะมีผู้เชี่ยวชาญมาบรรยายให้ความรู้เกี่ยวกับการปลูกกัญชาตลอดระยะเวลาของการจัดงาน ซึ่งรายได้หลังจากหักค่าใช้จ่ายจากการจัดงานนี้ ก็จะมอบให้กับโรงพยาบาลสมเด็จพระบรมราชเทวีณศรีราชา เพื่อจัดซื้ออุปกรณ์ทางการแพทย์ด้วย
สำหรับงานแถลงข่าวนะครับ การจัดงานมหกรรมกัญชากัญชงณศรีราชา ราชาสมุนไพรครั้งนี้นะครับ จะเริ่มตั้งแต่วันพุธที่ เก้า กุมภาพันธ์ถึงวันจันทร์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ ณ ศูนย์การค้าแปซิฟิกพาร์คชั้นหนึ่งลานโปรโมชั่น ซึ่งถือได้ว่าเป็นครั้งแรกนะครับของการจัดงานในครั้งนี้ในภาคตะวันออก ซึ่งเปิดโอกาสให้ภาคประชาชนได้มามีส่วนร่วมในการรับรู้นะครับ ของสมุนไพรกัญชงและกัญชา สมุนไพรไทยที่ได้รับมาตั้งนานนะครับ ซึ่งมีสรรพคุณล้นเหลือในภาคของธุรกิจ และมีการนำเสนอนะครับ ตั้งแต่ต้นน้ำกลางน้ำและปลายน้ำต่อยอดธุรกิจทางการแพทย์นะครับ การจัดมหกรรมในครั้งนี้ทางทีมนักศึกษาภาควิชากัญชาเวชศาสตร์ของมหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทานะครับ รุ่นที่หนึ่งรุ่นที่สองรุ่นที่สามซึ่งมีส่วนร่วมในการเป็นแม่งานในครั้งนี้ของเทศบาลเมืองศรีราชา โดยนายกปื๊ดนะครับ ซึ่งเป็นท่านหนึ่งที่เป็นนักศึกษาหลักสูตรกัญชาเวชศาสตร์ และได้รับนำเอาสมุนไพรกัญชามาใช้เพื่อทางการแพทย์ในการรักษาตัวเองด้วยนะครับ
ตลอดการจัดงานทั้ง หก วันทางทีมผู้จัดได้สรรหากิจกรรมต่างๆนะครับ เรียกได้ว่าครบครบทุกรสทั้งการเสวนาให้ความสำคัญ ความรู้กัญชงกัญชา ให้การเริ่มปลูกการขอใบอนุญาตในการปลูกการนำไปต่อยอดธุรกิจนะครับแล้วก็มีเคสโชว์ในการนำกัญชามาประกอบอาหารเมนูต่างๆ หรือนำไปผสมกับเครื่องดื่ม